ค่ะกราบสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะ แฟนคลับแฟนช่องนะคะ มื้อนี้ก็สิได้โทรถามสัมภาษณ์ค่ะเซียนก้องห้วยโกนะคะ เป็นเลขสูตรคำนวณว่าซั่นค่ะงวดที่แล้วก็ มาลาง2442นะคะ งวดนี้ก็มาติดตามแนวทางจาก ก้องห้วยโกนะคะ
ครับผม
เพิ่นก็สิให้แนวทางเฮานะคะ เป็นแนวทางเท่านั้นก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เข้ามาแล้วก็เป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในทางช่องนำเด้อค่ะ เพื่อจะบ่พลาดแนวทางเนาะค่ะ ทางช่องก็เสนอไว้เป็นสื่อกลางเป็นแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ แนวทางก็มีความเสี่ยงค่ะ ค่ะไปฟัง สัมภาษณ์เสียงจากก้องห้วยโกนะคะ ว่างวดวันที่1 กันยายน 2565 เพิ่นสิได้ตัวใดน้อเนาะค่ะ
พร้อมหรือยัง
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับเปิดซับ
ครับเซียน
ค่ะ
นาคีครับโอปอครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับเซียนก้องห้วยโกนะครับเนาะ
ครับผม ครับ มัน งวดนี้มีสี่หางนะครับ
หืม
งวดที่แล้วเข้าตัวใดค่ะงวดที่แล้ว
มี เข้าล่างเข้าล่างครับเอาที่224ครับเข้าล่าง
โอ
กี่งวดแล้วครับผมเนี่ยที่เข้ามาเนี่ย
้
ถ้าไม่ออกก็กับถ้าไม่ออกมันก็เข้ามา3-4งวดแล้วถ้ามัน งวดก่อนมัน ออกที่ไปอ่ะออก18ออก17ใช่ไหม
ใช่ครับผม
ค่ะ
มันไปแก้มเดียวแก้มเดียวอ่ะก็เลยไม่ออกคลิปลองดูที่ว่ามันจะออกไหม
โอ้ อ่า
มันไม่ค่อยจะโฆษณามั้ง
<laughs> โอ้เข้ามา3-4 งวดแล้วนะครับเนาะ
เอาสี่หางครับสี่หาง
เอาสี่หางเลยดีกว่าเนาะตัวเลขมาเลยครับผม
ครับผม ครับ92ครับ92
92
05ครับ
05
ค่ะ
07ครับ
07
07
07
ค่ะ
94ครับ
94 ค่ะ
ครับ ครับ
สี่หางบนหรือล่าง
สามตัว บนก็เอา207ครับ207
207
สามตัว207
ค่ะ
ครับเน้น07
07
07ค่ะ
ครับ
โอ้
เป็น07
ครับ
เป็น
เอาบนล่างด้วยครับบนล่างด้วย
บนล่าง
ให้ FC เขาให้ FC ดูก็ให้เขาเอาบนล่างด้วยครับ
ค่ะ ซื้อบนล่างนำกลับพร้อมบ่ค่ะ
ครับผมครับครับป้อมครับไม่ใช่ตับแตกครับ
กลับ <laughs> กลับด้วย
ครับ จับแจก
เป็นสูตรคำนวณ
ไม่ใช่ใบย้อนบ่ไม่ใช่ใบอ่ะไม่ใช่ใบมาลำบ่
บอไม่ได้มาครับผม
บ่ค่ะ
โอ้
เป็นสูตร
ไม่ใช่ใบไปหาซ่องก็ไม่ติ หาซ่องก็ไม่ได้ไม่ไหว
เป็นสูตรคำนวณบ่ค่ะ
ครับคำนวณครับครับครับมันเป็นเขามากครับตรงครับจับวันก่อนครับคำนวณก่อนครับ
อืม
เอาอะไรครับ
พี่ก้องห้วยโกนะคะ
เอาแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยว มีแขกมาครับ
โอ้ครับครับขอบคุณครับผม
เดี๋ยวตัวก่อนนี้ก่อนครับผมครับผมครับผมครับครับ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะนี่คือแนวทางเนาะค่ะเนาะ จากเซียนก้องห้วยโกค่ะ มาหอดเพิ่นก็ให้เลขโลดค่ะท่านผู้ชมงวดที่แล้วว่าเขานะคะ เลขล่างมาสั่น ตัวเลขนี้ชุดนี้ก็มาได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะ 92 05 07 94นะคะกลับพร้อมกลับก็สิเป็น29กับ50กับ70กับ49นะคะ แล้วก็207นะคะ3ตัวบนค่ะ ค่ะนี่คือตัวเลขนะคะ FC มากัตามได้กันบ่มากับพานเด้อค่ะเด้อ
ครับมาถึงก็ได้ตัวเลขเลยเนาะ
ค่ะเพิ่นบ่ว่างเนาะ
ครับ
เพิ่นกับฟ้าวจักหน่อย
ขายของหรือเปล่าไม่แน่ใจ
มีแขกมาว่าซั่นค่ะ
อ่า ครับก็
แคปหน้าจอไว้ค่ะ
ครับ ก้องห้วยโกนะฮะคุณก้อง
เคยออกทางช่องดูนะคะไปรอบนึงแล้ว
ครับ แล้ว รอบนั้นหลุด ก็เลยไม่ได้ออกเนาะ
อ๋อรอบนั้นหลุดว่าซั่น
ครับก็เลยไม่ออกกล้องเลยทีนี้กลับเข้ามาแล้ว3-4
ค่ะ
งวดก็เลยกลับมาครับผม
อืม
ครับมาบอกแต่ตัวเลขอย่างเดียวนี่แหละครับมาถึงก็ใส่ตัวเลขเลย
ค่ะ
นะ
บ่ทันได้ถามหยังกันเนาะ
ไม่รู้ที่มาที่ไปนะครับ
ก็ยังดีว่าได้หูยินเสียง
ครับผม
แต่ว่าตัวเลขเพิ่นนี่ก็แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ
ครับ
ตัวเลขก็บ่หลายตัวเลข4คู่ ถือว่าตัวเลขบ่หลายเนาะค่ะ เซียนก้องหวยโกนะคะ พิจารณาเป็นแนวทางบนล่างกลับด้วยค่ะทางช่องก็เป็นสื่อกลางให้ท่านผู้ชม ได้รับชมรับฟังกันนะคะแนวทางก็มีความเสี่ยงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ
ครับตัวเลขก็มีแค่นี้นะครับเนาะสำหรับก้องห้วยโก ป๋าก้องห้วยโกเซียนก้องห้วยโกนะฮะ งวดเมื่อกี้42ใช่ไหม
เขาเลขล่างว่าสัน4224ค่ะ
ครับผม
เอาแคปหน้าจอไว้ค่ะท่านผู้ชม ลืมถามเพิ่นเนาะว่าเบอร์โทรให้ได้บ่
อืม
บ่ได้ถามฮอดเบอร์โทรเลาฟ้าวหลาย
ครับ <laughs> มาถึงก็ได้ตัวเลขเลยนะฮะ
สงสัยเพิ่นยากอยู่พี่น้อง
ครับผม
เอาแคปหน้าจอไว้เนาะค่ะ ตอนนี้แอดกะกำลังเดินทางออกตามหาแนวทางให้ท่านผู้ชมนะคะ ค่ะ เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เบิกทรัพย์ก็ออกจากบ้านแต่เช้านะคะ เบอร์โทรนี่บ่ทันกล้าให้เนาะ เพราะว่าบ่ได้ถามเพิ่น
ครับ ครับผม
ค่ะ บ่ได้ถามเพิ่น
มาเร็วไปเร็วเหลือเกินครับผม
ก็ถ้าฟังเบิ่งว่างวดนี้สิเข้าบ่เนาะค่ะเนาะ
ครับเอาดูก่อนเนาะ
เบิ่งก่อนว่าสิเข้าบ่สำหรับผู้ชอบก็ดึงลอตเตอรี่ได้โอ้เพิ่นอยู่สารคาม
อยู่สารคามนะครับผม ครับเครื่องเซียนกล้องสารคาม
เซียนก้องสารคามเคยออกคลิปไปอยู่ FC ก็สิมีเบอร์อยู่ดอก
เคยอยู่ครับผม ที่พญานาคขึ้นกระจกรถนะครับ
อ๋อ พญานาคขึ้นกระจกรถค่ะ
ครับผม
จื่อได้แล้วค่ะพี่น้อง
ครับ
แต่แอดก็ยังลืมคือกัน
แกว่าของแกเข้ามา3-4งวดแล้วแกก็เลยอยากออก นะฮะ
เข้ามาหลายงวดแล้ว
ครับผม ถ้าออกทีไรหลุดทุกทีแกขอแก้มือใหม่แกว่าอย่างนี้นะ
ค่ะ เอาพิจารณาเป็นแนวทางค่ะถ้าชอบในคลิปนี้ค่ะ
<laughs> ครับผม
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ทางช่องเบิกทรัพย์นาคีนำเด้อค่ะ เพื่อบ่พลาดการติดตามค่ะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ งวดวันที่ 1 กันยายน 2565 ค่ะ